ปฐมกาล บทที่ 32 เมื่อยาโคบเดินทางไปเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าพบเขา เมื่อยาโคบเห็นทูตสวรรค์เหล่านั้นจึงว่า นี่แหละค่ายของพระเจ้า จึงเรียกสถานที่นั้นว่า มหานาอิม ยาโคบส่งของกำนัลเพื่อระงับโทสะของเอซาว ยาโคบส่งผู้สื่อสารหลายคนล่วงหน้าไปหาเอสาวพี่ชายในดินแดนเสอีแถบเอโดม สั่งพวกเขาว่าจงไปบอกเอซาวเจ้านายของเราว่า ยาโคบผู้รับใช้ของท่านกล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าไปอาศัยอยู่กับลาบันจนบัดนี้ ข้าพเจ้ามีฝูงโค ฝูงลา ฝูงแพะ แกะ มีคนใช้ชายหญิง ข้าพเจ้าใช้คนมาเรียนเจ้านายของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะได้เป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่าน พวกผู้สื่อสารนั้นกลับมาบอกยาโคบว่า ข้าพเจ้าไปพบเอซาวพี่ชายของท่านแล้ว เขากำลังจะมาพบท่าน พร้อมกับผู้ชายสี่ร้อยคน ยาโคบมีความกลัวและทุกข์ใจยิ่งนัก จึงให้แบ่งคนทั้งหลายที่มาด้วย และฝูงแพะ แกะ ฝูงโค ฝูงอูฐ ออกเป็นสองพวก คิดว่าถ้าเอซาวมาถึงพวกหนึ่งและฆ่าเสีย พวกที่เหลือจะหนีไปได้ ยาโคบอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าของอับราฮัม ปู่ของข้าพระองค์ และพระเจ้าของอิสอัค บิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ตรัสสั่งข้าพระองค์ไว้ว่า กลับไปยังดินแดนของเจ้า และยังญาติพี่น้องของเจ้า เราจะทำดีแก่เจ้า ข้าพระองค์ไม่สมควรจะรับความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์แม้เล็กน้อยที่สุด ที่พระองค์ประทานแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ โดยว่าข้าพระองค์ข้ามแม่น้ำจอร์แดนนี้เมื่อมีแต่ไม้เท้า และบัดนี้ข้าพระองค์มีผู้คนเป็นสองกลุ่ม ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากเงื้อมือพี่ชายข้าพระองค์ คือจากเงื้อมือของเอซาว เพราะข้าพระองค์กลัวเขา เกรงว่าเขาจะมาฆ่าข้าพระองค์และแม่แม่กับลูกๆ แต่พระองค์ตรัสไว้แล้วว่า เราจะทำดีแก่เจ้าแน่นอน และจะช่วยให้เชื้อสายของเจ้าดุจเม็ดทรายที่ทะเล ซึ่งมีมากจนนับไม่ถ้วน คืนวันนั้นยาโคบพักอยู่ที่นั่น และมอบบางส่วนจากทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ให้เป็นของกำนัลแก่เอซาว พี่ชายของตน คือแพะตัวเมีย สองร้อยตัว แพะตัวผู้ ยี่สิบตัว แกะตัวเมีย สองร้อยตัว แกะตัวผู้ ยี่สิบตัว อูฐแม่ลูกอ่อน สามสิบตัว กับลูกโคตัวเมีย สี่สิบตัว โคตัวผู้ สิบตัว ลาตัวเมีย ยี่สิบตัว ลาตัวผู้ สิบตัว ยาโคบมอบสิ่งเหล่านี้ไว้ในความดูแลของคนใช้ ให้แต่ละฝูงอยู่ต่างหาก และสั่งพวกคนใช้ว่าล่วงหน้าไปก่อนเรา และให้แต่ละฝูงทิ้งระยะห่างกันหน่อย ยาโคบสั่งคนที่อยู่หน้าสุดว่า เมื่อเอสาวพี่ชายของเรามาพบเจ้า และถามเจ้าว่า เจ้าเป็นคนของใคร เจ้าจะไปไหน และของที่อยู่ข้างหน้าเจ้านี้เป็นของใคร เจ้าจงตอบว่าของเหล่านี้เป็นของยาโคบผู้รับใช้ของท่านเป็นของกำนันส่งมาให้เอสาวเจ้านายของข้าพเจ้าและยิ่งกว่านั้นอีกยาโคบตามมาข้างหลัง ยาโคบสั่งคนที่สองและคนที่สามและบรรดาผู้ติดตามฝูงเหล่านั้นทำนองเดียวกันว่าเมื่อพวกเจ้าพบเอสาวให้พูดกับเขาเช่นเดียวกันและเสริมว่า ยิ่งกว่านั้นอีกนี่แน่ ยาโคบผู้รับใช้ของท่าน กำลังตามมาข้างหลังพวกเราเพราะยาโคบคิดว่าข้าคงจะระงับโทสะของเอสาวได้ด้วยของกำนันที่ส่งล่วงหน้าไปและภายหลังเมื่อข้าเห็นหน้าเขาบางทีเขาจะยอมรับข้าดังนั้นของกำนันต่างๆจึงล่วงหน้าไปก่อนส่วนตัวเขาคืนนั้นยังค้างอยู่ในค่าย ยาโคบปล้ำสู้กับบุรุษผู้หนึ่งที่เปนีเอล กลางคืนนั้นเองยาโคบก็ลุกขึ้นและพาภรรยาทั้งสองสาวใช้ทั้งสองและลูกสิบเอ็ดคนข้ามที่ท่าข้ามแม่น้ำยับบอก ยาโคบส่งครอบครัวข้ามลำธารไปและส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดข้ามไปด้วยเหลือยาโคบอยู่แต่ผู้เดียวมีบุรุษผู้หนึ่งมาปล้ำกับเขาจนรุ่งสางเมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาโคบไม่ได้ก็แตะที่ข้อต่อสะโพกของยาโคบขณะที่ปล้ำสู้กันข้อต่อสะโพกของยาโคบก็เคลื่อน บุรุษนั้นจึงว่าปล่อยเราไปเถิดเพราะใกล้สว่างแล้วแต่ยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านไปนอกจากท่านจะอวยพรแก่ข้าพเจ้าบุรุษผู้นั้นจึงถามยาโคบว่าเจ้าชื่ออะไรยาโคบตอบว่าข้าพเจ้าชื่อยาโคบ บุรุษนั้นจึงว่า เขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าต่อสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะยาโคบจึงถามบุรุษผู้นั้นว่า ขอท่านบอกข้าพเจ้าว่าท่านชื่ออะไรแต่บุรุษนั้นกล่าวว่าทำไมเจ้าจึงถามชื่อเราแล้วก็อวยพรยาโคบที่นั่น ยาโคบจึงเรียกสถานที่นั้นว่าเปนีเอล กล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าต่อหน้าข้าพเจ้าและพระองค์ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้า เมื่อยาโคบผ่านเปนูเอล ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเขาเดินขโยกขเยกเพราะเจ็บสะโพกดังนั้นคนอิสราเอลจึงไม่กินเส้นเอ็นที่สะโพกซึ่งอยู่ที่ข้อต่อสะโพกนั้นจนทุกวันนี้เพราะพระองค์ทรงแตะข้อต่อสะโพกของยาโคบตรงเส้นเอ็นที่สะโพก